ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีแห่งการท่องเที่ยวชุมชนจังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลาขอเชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศเกษตรวัฒนธรรม มาชิมอาหารอร่อยมาตามรอยหลวงพ่อทวดวัดปะโค มาล่องเรือชมทะเลสาบสงขลามากินกุ้งก้ามกรามสามน้ำที่ตำบลเกาะใหญ่อำเภอกระแสสินสอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า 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 แปด สนับสนุนโดย จังหวัดสงขลา ผม ลงไปสำรวจ ลงไปเที่ยว ชุมชน ที่ทุ่งทำเสานะครับ มีครูใหญ่นะครับสุรินทร์นุ่นแก้ว นะครับซึ่งทำงานร่วมกับชาวบ้านอยู่ในพื้นที่เนี่ย พาผมลงไปดู คาดไม่ถึงนะครับผมเองนึกไม่ถึงว่า ทุ่งทำเสาเนี่ย จะมีพื้นที่ ในเชิงท่องเที่ยวชุมชนที่ สวยงาม มีแหล่งธรรมชาติที่ลงตัว มีพื้นที่การเกษตร เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ที่น่าสนใจ มีโฮมสเตย์มีที่พัก ที่สามารถที่จะพักได้เลย มีลานกิจกรรม แคมปิ้งริมคลองนะครับที่น่าสนใจรับคนได้เป็นร้อยๆรับได้เป็นคณะ นะครับ อยู่ห่างจากเมืองหาดใหญ่ไม่เกินยี่สิบกิโล นะครับมี สำนัก สถาน นะครับ ทาง พราหมณ์ ทาง รวมศาสนาต่างๆเนี่ยอยู่อย่างน่าสนใจนะครับมี พระพิฆเนศ สามสิบสี่ปาง ให้ท่านได้ ศึกษาเรียนรู้นะครับมี แหล่งรวม เศียรฤาษี นะครับจากทั่วโลก นะครับมีแหล่งรวมพระอริยะ นะครับก็อยู่ที่ทุ่งทำเสาซึ่งน่าสนใจมากนะครับไปคุยกับครูใหญ่ สุรินทร์นุ่นแก้วนะครับซึ่ง ทำงานร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทำงานร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่มายาวนานจนสนิทสนมคุ้นเคยกับชาวบ้านนะครับ ครูใหญ่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณวิจารณ์สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับ ครูใหญ่ เล่าให้ฟังหน่อยว่าที่มาที่ไป ครูใหญ่ลงไปทำงานร่วมกับท้องถิ่นเทศบาลตำบลทุ่งตำเสา ลง ไปทำงานร่วมนะครับกับทาง ชาวบ้านชุมชนต่างๆได้อย่างไรครับครูใหญ่เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับขอบคุณครับผมครูใหญ่ใจคอมสุรินทร์แก้วครับแต่เดิมพี่วิจารณ์ครับสั้นๆผมเนี่ย ได้ติดต่อกับนายกนะครับเทศบาลเมืองทุ่งตำเสานะครับเรื่องที่จะไปทำ smart city เพราะว่าผมเองเนี่ยขยับไปทำ smart city ให้กับเมืองระดับเมืองนะครับนะซึ่งผมมองว่า เมืองทุ่งตำเสานี่ก็อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงผมทำที่ smart city เมืองโกหงแล้วเนี่ยก็ต่อไปรอบข้างก็คือทุ่งตำเสา แต่ปรากฏผมไปในรอบที่ท่านพ่อครูนะครับสิริโชคนะครับเป็นคนเชิญ นะครับปรากฏว่ามีการประชุมเรื่องของ ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวประจำ เมืองทุ่งตำเสานะครับมีมารวมกันสามสิบห้าผู้ประกอบการ ผมก็เข้าร่วมประชุมฟังด้วยเนี่ยเพื่อจะนำแพลตฟอร์มหรือว่านำแอปไทยนะครับที่วิจารณ์ครับ ครับท่านผู้ฟังครับเพื่อไปเชื่อมโยงเป็นฐานข้อมูลให้เขาไปทำข้อมูลให้เป็นตัวร่วมนะครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นแต่สิ่งที่ผมเข้าไปเห็นที่วิจารณ์ครับ ก็คือเอ่อผู้ประกอบการมีความก็เรียกอะไรเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะครับโดยมีนายกแดงนายกชอบ วิรการเนี่ยเป็นเป็นเป็นคนนั่งหัวโต๊ะ แค่ประสานงานให้ครับแล้วก็ให้ผู้ประกอบการดำเนินดำเนินการครับแล้วก็มีท่านประธานชื่อพี่เอียดพี่เอียด นะครับ ก็ผมมองว่าจุดนี้เป็นจุดแข็งจุดแข็งมากๆผมไปทำ smart city หลายจุดที่วิจารณ์ครับ เอ่อ กว่าจะให้ผู้ประกอบการเนี่ยมารวมตัวกันมาสร้างความเข้าใจกันเนี่ยครับนะไม่ง่ายเลยครับแต่ปรากฏว่าทุ่งตำเสา ตรงกันข้ามครับ เขามีความร่วมกันหลังจากนั้นประมาณสักเอ่อหนึ่งเดือนครับ เราลงขันกัน หัวละแปดร้อยบาทนายกก็ลงครับ นายกลงขันแปดร้อยบาท ร่วมกับครอบครัวนั้นนายกเราทำกับข้าวกับแกงมาส่วน ข้าราชการผมขออนุญาตชื่นชมเลยครับตั้งแต่ปลัดหัวหน้าส่วนทุกคนต้องเป็นนักท่องเที่ยวครับโดยผมก็ใช้วิชาของคุณวิชานะครับพี่วิชานะครับ เป็นคล้ายๆไกด์นำเที่ยวร่วมกับทางส่วนงานของเทศบาลเมืองเขานะครับ เราก็นำเที่ยวหนึ่งวัน สองวันหนึ่งคืนครับผม นะครับก็นำเที่ยวในพื้นที่ครับผลลัพธ์ก็คือ
ครับ
ทุกคนก็ ว้าวกับกับสิ่งที่ไปเจอว่าไม่คิดว่าต้องทำเสาแค่นี้มีขนาดนี้นะครับผมครับผมครับ
ครับ สิ่งที่ ผมเองก็ลงไปเจอนะครับท่านผู้ฟังครับคือเราเห็นภาพ เห็นภาพว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย เป็นผู้ เริ่ม แล้วก็หนุนนะครับหนุนชุมชน หนุนแหล่งท่องเที่ยวให้ทำเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนนะครับซึ่งนี้กลายเป็นจุดเด่นนะครับของทุ่งทำเสา ทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งชาวบ้าน มาร่วมกันทำเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับถ้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นลงมาหนุนเสริมช่วย แล้วก็ประการต่อมาเนี่ย ชุมชนเองนะครับชุมชุมชนเอง ชาวบ้านเองเนี่ยก็มีความสามัคคีก็มีความเหนียวแน่นกลมเกลียวกันเนี่ย ประเด็นนี้เป็นอย่างไรบ้างครูใหญ่ในเรื่องของ ท้องถิ่นไปหนุนเสริมแล้วก็ ชาวบ้านมีความสามัคคีเข้มแข็งเนี่ยที่ทุ่งทำเสาครูใหญ่สัมผัสเห็นอย่างไรบ้างครับ
ต้องบอกว่าว่าหลายๆท้องถิ่นที่ผมไปนะครับผมมาเจอที่ตุ้งทำเสาในผมเนี่ยเขาเรียกว่าลดขั้นตอนไปเยอะในเรื่องที่จะไปเชิญชวนกว่าจะอธิบายว่ามารวมตัวกันแล้วได้อะไร นะครับแล้วก็ พอมาอยู่ในแพลตฟอร์ม smart city ให้คนเข้าถึงแต่ปรากฏว่าทุ่งทำเสาเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องท่องเที่ยวพี่วิจารณ์ครับ ฟังข้อมูลมาเนี่ยครับตั้งแต่ก็มีกิจกรรมต่างๆกิจกรรม เทศกาลไม่ว่าจะเป็น ปีใหม่ ทำบุญหรือว่าสงกรานต์เนี่ยครับในพื้นที่เขาเขาเขาสามัคคีกันอยู่แล้วครับอันนี้เป็นต้นทุนที่สำคัญครับ ต้นทุนที่สำคัญครับต้นทุนที่สำคัญผมมองว่าว่าจุดนี้สำคัญมากแล้วก็ช่วงหลังที่ต้องเข้าใจว่าท้องถิ่นเองก็ไม่มีงบมากมายนะครับ
ครับ
ไม่มีงบมากมายที่จะไป ดูแลทั้งหมดนะครับท้องถิ่นระดับเมืองนะครับเรามีท้องถิ่นใหญ่คือแม่คืออบจ ท้องถิ่นระดับกลางคือเทศบาลนครและเทศบาลเมือง นะครับท้องถิ่นขนาดเล็กคืออบต ถ้ามีจุดผมเรียกภาษาใต้ว่าตั้งลูกี้ก็คือตั้งจุดเริ่มต้นเช่นว่าประชุมให้เกิดความสามัคคีกันภายในเนี่ยครับแล้วก็ ฝึกดูเลียนแบบ แนวทางคุณวิชาญที่ พยายามที่จะให้แต่ละที่เนี่ยครับเขาดูรูปแบบนะครับที่วิชาญที่ประชุมจะพูดถึง ทัวร์ของทางไทยอันนี้ไม่ใช่พูดมาชมกันต่อหน้าแต่ว่านี่คือข้อเท็จจริงครับ และพอประชุมกันพอมีการ เขาเรียกว่าเที่ยวนำร่องกันแล้วภายในนะครับสร้างความเข้มแข็งภายในพอคิดว่าวันหนึ่งนะครับทางไทยหรือคุณวิชาญเนี่ยจะเข้ามาดูเราจะจัดรูปแบบวางไว้แล้วคุณวิจารณ์ครับพี่ก็เจอเหลือเกินครับนัดวันอาทิตย์ก็ไปวันอาทิตย์ก็เท่าที่พี่ไปเห็นอะไรครับ จุดแข็งจุดเข้มแข็งก็คือโดยเฉพาะหมู่เก้าใช่ไหมครับวังพา เส้นทางจักรยานเส้นทางการวางแคมป์เนี่ยต้องบอกว่า มันว้าวจริงๆพี่ครับมันว้าวจริงๆครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยจะสร้างนะครับอยู่กับธรรมชาติใครที่อยากจะสัมผัสธรรมชาติต้องเลือกที่ทุ่งตำเสาเลยครับนี่อย่างนั้นเลยครับผมครับ
ครับท่านผู้ฟังครับหมู่เก้าวังพาเนี่ยอย่างที่ครูใหญ่บอกนะครับ แหล่งท่องเที่ยวในเชิงกางเต็นท์แคมปิ้ง อยู่ริมน้ำริมคลองทำกิจกรรม แบบบ้านพักก็มีนะครับอยู่ริมคลอง อยู่ท่ามกลาง ป่าไม้สายน้ำภูเขา ตอนเช้ามีหมอกสวยงามอากาศเย็นชุ่มฉ่ำ ขับมอเตอร์ไซค์ก็ไปได้นะครับอยู่ห่างจากเมืองหาดใหญ่ไปทาง น้ำตกโตนาช้าง เลี้ยวซ้ายเข้าไป วังพา ทุ่งตำเสานะครับตรงนั้นอยู่ในเขตพื้นที่ของเทศบาลตำบลทุ่งตำเสานะครับซึ่ง ไม่ไกลจากหาดใหญ่เลยนะครับไม่เกิน ยี่สิบ ห้ากิโลเมตรนะครับในวงรอบเนี่ยท่านผู้ฟังครับไม่เกินยี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับ ของกินมีมากมายนะครับพืชผลผลผลิตทางการเกษตรมีมากมายนะครับ ครูใหญ่เล่าให้ฟังถึง สำนัก ของอาจารย์นะครับที่เราไปชม พระพิฆเนศสามสิบสี่ปางเราไปชมเศียร ฤาษีเราไปชม ศูนย์รวมพระอริยะเนี่ยครูใหญ่ ครูใหญ่เห็นอะไรบ้างที่นี่ครูใหญ่ไปรู้จักมาก่อนผมหลายรอบเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับขอบคุณครับ สำหรับเทวสถานรัตนศรีพราหมณ์นั้นคือชื่ออยู่หลังวัดทุกชบาครับ พ่อครูที่ดูแลชื่อพ่อครูเจ้าพิธีกรรมพ่อครูสิริโชคนะครับเราเรียกกันว่าพ่อครูพ่อครูสิริโชคซึ่งจริงๆก็อยู่หาดใหญ่เราเนี่ยแหละครับนะนะครับแล้วก็มีผู้บริจาคที่ดินให้นะครับสิบกว่าไร่ไป พัฒนาพื้นที่หลังเขาเรียกข้างวัดนะครับเป็นพื้นที่เอกชนของที่ที่สาวคนหนึ่งยกให้มอบให้ซึ่งถือว่าจะเป็นสถานนะครับเชิงความเชื่อนะครับเป็นเทวสถานคือนำความเชื่อสายพราหมณ์แต่พอเข้าไปถึงนะครับนะปรากฏว่าในนั้นเนี่ยไม่ใช่มีแค่สายพราหมณ์สายพิธีกรรมสายของพระพิฆเนศมีอีกหลากหลายความเชื่ออยู่ในนั้นครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกอตัดไปนะโซนหน้าเนี่ยเป็นพราหมณ์ใช่ครับนะพอถัดไปเนี่ยอีกโซนหนึ่งครับเป็นเจ้าแม่กวนอิมอยู่ตรงใจกลางเลยครับพี่วิชาญครับ ซึ่งเมื่อวานที่เราไปเราก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนขณะเดียวกันก็ นะหลังเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยครับมีแสงสว่างส่องลงมาที่ก้อนเมฆมันจังหวะพอดีครับอันนี้เป็นความเชื่อท่านผู้ฟังด้วยความเคารพครับถัดไปข้างในครับนะครับคือเอ่อพระพิฆเนศที่แกะด้วยหินนะครับเขาเรียกว่าหินหินเป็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 นก้อนๆนะครับสามสิบสามปางบวกหนึ่งปัจจุบันเนี่ยนะเป็นสามสิบสี่แล้วครับแล้วก็ความสวยงามเป็นหิน สวยงามมากนะครับนี่คือคือเรื่องที่ประทับใจ ถัดไปครับเรือนอริยสงฆ์นะครับซึ่งมีพระสงฆ์เกจิอาจารย์เนี่ยครับทั่วฟ้าเมืองไทยตอนนี้อาจารย์พ่อครูศรีโชคเนี่ยนำมารวบรวมไว้ ห้าสิบสี่รูปครับซึ่งจะสร้างเรือนเนี่ยมาวางไว้นะครับซึ่งเรือนที่สร้างเขาเรียกเรือนอริยสงฆ์ยังไม่แล้วเสร็จนะครับนะนะครับตัดมาด้านขวาอีกข้างนึงก็เป็นความเชื่อของแผ่นดินนี้ต้องมีพระมหากษัตริย์นะครับมีพระเจ้าตากสินมีพระปิยมหาราชเมื่อวานที่เราจังหวะไปพอดีเลยครับแล้วก็มี พระจุลจอมเกล้าพระปิยมหาราชแล้วก็มีพระนเรศวรครับฝั่งนี้ก็มีโอศรีสุทโธครับนะครับปู่ศรีสุทโธครับด้านบนนู้นครับโอ้มีอีกมากมายครับเล่าในช่วงเวลาจำกัดในคงยากครับพี่วิชัยครับ
ครับ
ขอฝาก
ครับถ้า
เอ่อ
ถ้าใคร
ไว้แค่นี้ก่อนสำหรับเทวสถานครับ
ใครอยากจะไป ใครอยากจะไปชมนะครับใครอยากจะไปชมท่านผู้ฟังครับ ออยู่แถวพรุชบา ขับรถไปทางโตนาช้างนะครับอยู่ทางขวามือนะครับสังเกตมีป้ายเรียบร้อยนะครับเทวสถาน
ครับ
พระพิฆเนศ สามสิบสี่ปาง
ครับ
ป้ายไว้ชัดเจนนะครับท่านผู้ฟังท่านใดสนใจลองแวะเวียนไปดูส่วนการท่องเที่ยวชุมชนทุ่งตำเสา ผมจะ ประกาศวันให้ท่านผู้ฟังได้รับรู้เร็วๆนี้ว่าจะไปวันไหนนะครับเดือนหน้าเนี่ยมันพฤศจิกาผมก็กลัวเรื่องฝนแต่ถ้าดูจากสภาวะการแล้วผมว่าพฤศจิกาปีนี้ฝนก็ไม่น่าจะแรงฝนก็ไม่น่าจะหนักนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีแห่งการท่องเที่ยวชุมชนจังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลาขอเชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศเกษตรวัฒนธรรมมาชิมอาหารอร่อยมาตามรอยหลวงพ่อทวดวัดปะโค มาล่องเรือชมทะเลสาบสงขลามากินกุ้งก้ามกรามสามน้ำที่ตำบลเกาะใหญ่อำเภอกระแสสินสอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า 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 แปด สนับสนุนโดย จังหวัดสงขลา